สวัสดีค่ะทุกคนก้อย Foodie Girl นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานลอยกลางสี่แยกสะพานควายเลยค่ะ ทำไมวันนี้รถเยอะมากก็ไม่รู้เนอะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะ ร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยดูจาก Google เนี่ยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียเปียกเหมือนว่าถ้าเราลงสะพานลอยไปปุ๊บก็จะเจอร้านเฮียแกเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะปะ ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ติดกับโรงรับจำนำมั่งเชียงค่ะปะ เฮียสบายดีเนาะ
อาจารย์
สบายดีเหรอคะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนคือคุณลุงเปียกค่ะคุณลุงเปียกหรือมีฉายาว่าเฮียเปียกก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
จ้าจ้าจ้า
ก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาแบบว่าเนื้อของเฮียเขาอะอร่อยนุ่มละลายในปาก
ไอ้
นี่
<laughs> เดี๋ยวต้องลองทานดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า
ต้องลอง ค่ะได้เลยค่ะเฮียเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วจ๊ะ
<laughs> ตั้งแต่ปี22จนถึงป่านนี้ประมาณ40กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วเหรอคะแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ปีนี้ผม70
โอ้โห70แล้วค่ะยังดูแข็งแรงอยู่เลยเนอะ
ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่โอ้โหมั่นใจ
<laughs>
ค่ะเฮียขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย
ครับเนื้ออย่างเดียวเลย
อ๋อแล้วทำเป็นได้ไงอ่ะ
ก็ รักจำเอาบ้างอะไรบ้างสังเกตบ้างแล้วก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นทุนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อปกติเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คนชอบกินเนื้ออยู่แล้วก็เลยชอบก็เลยมาลองขายดู
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายดูก็โอเคอ่ะสังเกตลูกค้าว่าลูกค้าที่มาทานเราเนี่ย ถ้าคนไหนทานเหลือกลับไปเราจะไม่สบายใจ
เฮียเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันไหมคะพี่เปิดทุกวันเนาะ
นอกจากมีธุระถึงจะหยุด
ถ้ามีธุระค่อยหยุดแล้วเฮียขายราคาที่เท่าไหร่จ๊ะ50ธรรมดา 50 อ๋อจนถึง 70
50 60 70 ใส่ 70นี่ใส่ทุกอย่าง
เฮียจะมีแค่3อย่างเนาะไม่มีเครื่องในใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเครื่องในคือมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้น
ไม่มีครับไม่มีเครื่องใน
เส้นคือจะมีเส้นเล็ก
จะใช้เส้นคล้ายๆเส้นจันทร์
เส้นใหญ่ เส้นหมี่แล้วก็บะหมี่อุ้ยทีเด็ดเลยคือแบบเส้นเล็กเฮียเขาอะจะเป็นเส้นจันทร์ค่ะ
เส้นจันทร์
โอ้เราชอบมากเลยเนาะ แล้วปกติเขาเอาเส้นจันทร์ไปผัดไทยทำไมเอามาทำก๋วยเตี๋ยวอะเฮียลอง
ใช่ใช่ เพราะว่าเส้น
แล้วอร่อยเหรอ
มันเหนียวดีแล้วมันไม่เกาะกันเวลาทานแห้งทานน้ำก็ไม่เกาะกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่ไงเนื้อ
ค่ะ
เนี่ยต้มเนื้อในเนี้ย7 โล
ค่ะ
นี่ต้มประมาณ7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงทำไมถึงใช้ผักคะน้าล่ะจ๊ะ
ชอบ
เออหนูก็ชอบนะชอบกินก๋วยเตี๋ยวผักคะน้า
แล้วมาอร่อย ใช่
ค่ะ
ชอบคะน้า
แล้วลูกค้าก็ชอบ
เพราะ ลูกค้าก็ชอบด้วย
วันหนึ่งเฮียใช้เนื้อประมาณกี่โลอะคะ
เนื้อตุ๋นวันหนึ่ง7 โลเนื้อสดวันหนึ่งโลครึ่ง
เนื้อสดโลครึ่งเนื้อตุ๋น7 โลนะคะเดี๋ยวเราจะให้เฮียเปียกแนะนำเมนูเนาะว่าเราควรจะกินอะไรดีไหมคะเฮียเปียกเอาอะไรดีเส้นเล็ก
เอาลองทดลองเส้นเล็กแห้งก่อน
แห้งดีไหมคะ
เอาแห้งก่อน
แล้วก็อร่อยใช่ไหมพี่
เอาแห้ง
อันนี้อร่อย
อ่า
อันนี้อร่อยโอเคงั้นเอาเส้นเล็กแห้งกับเกาเหลาข้าวเปล่า
โอเคนะ
ได้ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งรอ
ลองชุดหนึ่งก่อนได้ครับได้เชิญครับ
โอเคค่ะไปรอกัน ได้มาแล้วค่ะชามย่อมๆเนอะไม่ได้ใหญ่มากเส้นเล็กแห้งในชามก็จะมีแบบ ถั่วงอกผักคะน้าแล้วก็หมู ไม่ใช่หมูเนื้อตุ๋น แล้วก็เนื้อสดไม่มีแล้วก็มีลูกชิ้นเนาะคราวนี้เดี๋ยวมาดูเส้นกันนะคะว่าไอ้เส้นจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเฮียแกใช้เส้นจันทร์แกบอกว่าซอสแกซีอิ๊วอะอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันแบบยังไม่ปรุงดูนะคะ หอมซีอิ๊วมากเลยค่ะ รสชาติซีอิ๊วดำดีมากอันนี้เนื้อเปื่อยค่ะเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นลองเลยนะโอเคนะ เปื่อยเลยแทบไม่ต้องเคี้ยว เฮียแกให้เยอะอยู่เหมือนกันเนอะมีเนื้อหลายชิ้นคือแบบเราชอบตรงที่ว่าเป็นเพราะเราเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้เราไม่ชอบเนื้อชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยเนี่ยอันนี้กำลังดี เปื่อยดีรสไม่จัด ผักคะน้าอ่อนๆเลยค่ะไม่ขม ไม่แข็งไม่เหนียว จริงๆเราว่านะ ฝีมือเฮียแกระดับเนี้ยไปอยู่เยาวราชได้สบายๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองเกาเหลาข้าวเปล่ากันนะคะเมนูที่ใครหลายคนชอบเลยชอบมากแล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้ม1ใบเดี๋ยวมาปรุงกัน แต่ว่าก่อนอื่นเราว่านะชิมน้ำซุปโดยที่เรายังไม่ได้ปรุงก่อนดีกว่านะคะ อันนี้น้ำซุปนะคะแบบยังไม่ได้ปรุงนะดูสีสิคะ มันก็ไม่ได้ดำมากนะ เป็นน้ำซุปแท้ๆเลยคือเหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีรสชาติหวานปี๊ดเค็มปู๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือรู้เลยว่าแกก็คงไม่ได้ใช้อะไรแบบใส่เยอะมากในเรื่องเครื่องปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำจิ้มสูตรใครสูตรมันนะคะใครชอบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานก็แล้วแต่เลยผสมกันเอาเองเลยค่ะ แล้วก็จิ้มเลยนะคะ จัดจ้าน ข้าวเปล่า เจอกากหมู อร่อยฝนจะตกฟ้าจะร้องไงฉันก็จะกิน กินอิ่มแล้วอร่อยมากๆเลยขอบคุณเฮียเปี๊ยกมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาหารเนี่ยเวลาขายได้กำไรมาใช่ไหมคะมันก็คือเอาเงินไปเลี้ยงชีพแต่ว่าสิ่งสำคัญของคนทำอาหารก็คือกำลังใจจากคนกินน่ะถ้าบอกว่าอร่อยคนขายอาหารน่ะก็จะมีพลังในการที่จะเดินหน้าต่อไปให้เราได้กินอาหารอร่อยๆกันไปอีกนานๆเลยค่ะ
ได้แล้วก็จะตั้งใจทำด้วยเพื่อลูกค้าอย่างเดียว
โอเคฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ